ออกไปธุระแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา ถ้าถ้ายังไลฟ์อยู่นะ ไปคุยไปหาผู้ใหญ่แป๊บนึง
หาดิ ฮะ ผู้ใหญ่เหรอ ผู้ใหญ่จริงปะเนี่ย ฮะ หาผู้ใหญ่หรือหาเด็ก เอาจริง นั่นแน่ หาผู้ใหญ่
ให้เปลี่ยนขาสั้นเลยไหมจะได้รู้ไม่ไปไหน
ตรงไปเลยค่ะ รอคลิปคู่คุณจิน เอาจริงๆอ่ะ
จริงปะ
มีคลิปเยอะที่แบบก็ถ่ายกันเล่นๆไง
เอาจริงวะล่ะ ตอนนั้น
แต่ว่า
ฉันจะไลฟ์กับเธอโดนด่าจะได้ไหม
ไม่เคยลง เพราะว่าเอาจริงๆก็ห้ามอยู่แบบเอ้ยอย่าเพิ่งลงเลย
โหเยอะมาก
<laughs> มีลูกสาวหรือลูกชาย มีลูกชายค่ะ มีลูกชายนะคะ คุณค่ะ จะบอกว่าไม่ได้เป็นคนหยิ่งเลยนะ ถ้าถ้าแบบเห็นในข่าวแบบทำหน้าเหวี่ยงหรืออะไร อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าหน้าเหวี่ยง
ตอนนั้นตกใจ
เออ ตอนนั้นแค่ตกใจมีคนมาแบบถ่ายอย่างเงี้ย
ใครก็ไม่รู้
ยืนถ่ายอย่างเงี้ยเราอะเราก็แบบมองว่า เอ้ย เขาเป็นใคร คือเราไม่ได้รู้จัก เราก็แค่แบบมองว่า เอ้ย ถ่ายทำไม หรือเขาเป็นใคร แต่เราก็ เออ เราก็คิดว่า เออ อาจจะเป็นแบบคนในงานนักข่าว เราก็เลยแบบ เออ ก็ปล่อยผ่าน แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบ <laughs> คุณกวางเหมือนจะร้องไห้เลยใจยิ้มๆนะคะ โอ้ยตอนแรกก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ตอนต้นไลฟ์ก็หลุดไปทีนึงนะคะ ว่าเหมือนแบบ จะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
คนเราเราแบบ เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาอยู่ในจุดที่มีแสงทุกคน กวาง กวางก็มีบ้างที่เราก็ เสียใจใจบางไปเจอคอมเมนต์แรงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอคอมเมนต์ที่มันไม่จริงอะไรเงี้ยมันก็มีบ้าง